บ้ากับให้มวยเซียนตึงแชมป์สองบาช่องจริงมวย ยี่สิบสี่ และกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับศึกมวยมันสนั่นเมืองในวันอังคารที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด บ้ากับให้สามหมัดกันไปเลยนะฮะ ไปกันหมัดที่สามพิกัด หนึ่งร้อยเอ็ด ปอนด์ยอดทีภพแอดสันปะตองหรือยอดทีภพตองสายผิวจากยะโสธรฝั่งแดง ฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเพชรขุนศึกสิทธิ์ออสพิบูลนะ เจอโรเบิร์ตปานนิวัฒน์มวยไทยหรือโรเบิร์ตเพชรชัยโยฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดแพ้เนาะให้กับบังไฟพิฆาตทรายมูลสนุกเกอร์ในยกที่สามไปด้วยนะฮะ ส่วนตัวเซียนชอบยอดทีภพมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะต่อยขวาไล่แขนติดดีออกอาวุธรวดเร็วกว่านะฮะมาที่สี่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เพชรเอกเกียรติจำรูนหรือฟ้ามิชัยสอเพชรจำหลัดหนุ่มมวกเหล็กฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดเสมอแวววาววอวังพงไปด้วยนะฮะเจอสิงห์เพชรอปิยะพันธ์ฟาร์มหรือสิงห์เพชรบ่อลุงโลดฝั่งน้ำเงินนะฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนให้กับสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมไปด้วยนะฮะส่วนตัวเซียนชอบเพชรเอกมวยขวาเข่าในเหนียวดักสาดแข้งรุนแรงขวางหน้าแทงปลายแข็งแรงกว่านะฮะมาที่สิบพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์เด่นณัฐพงศ์สายมูลสนุกเกอร์ขับหรือเด่นณัฐพงศ์ต่อสุวัฒน์ฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเพชรวังหินอวังหินเจอนิวแสนชัยมวยหูทวีศักดิ์เล็กนะฮะจากอุบลราชธานีฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเป็นดาวลาไวส์มวยไทยด้วยนะฮะมุมส่วนตัวเซียนชอบเด่นณัฐพงศ์มวยเข่ามากฝีมือคุกในล็อกลัดตีเหนียวแน่นบูดุดันกว่านะชอบคู่ไหนสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษไปที่หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ